สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครนะกำลังมองหา Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับ เป็น 4 ประตูนะ เกียร์ธรรมดาปี 2026 อยู่ ผมบอกเลยฟังทางนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเช่นเคยนะครับ ราคาจัดว่าน่าโดนมากนะฮะ น่าโดนยังไงนะครับ คันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานนะครับ ปี 2016 นะ รอบคันนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ ดูสภาพภายนอกนะฮะคันนี้สีขาวนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมแคลรี่บอยนะฮะ เหล็กราวบนหลังคา อันนี้ก็จะเป็นติดมากับจากหน่วยงานนะครับ แต่ว่า ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ เราขายตามสภาพนะกับล็อตนี้ เพราะว่าเราถือว่าเราตั้งราคาถูกมากนะครับนี่ให้ดูสภาพนะครับ ซึ่งเอาในความเป็นจริงกับรถคันนี้นะ แทบไม่ต้องเก็บงานใดๆเลยนะครับทำสปาล้างสีขัดเคลือบสีส่งมอบได้เลยนะครับ เห็นคราบสกปรกเหล่านี้ก็จะเป็นคราบของ โคลนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก่อนส่งมอบผมบอกเลยว่า กริปนะฮะโดยเฉพาะห้องเครื่องนะฮะนี่ดูสภาพโดยรวม แทบไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับตำหนิก็จะมีจุดนี้นะครับ นี่ตำหนิเห็นไหม กันชนหน้านะครับดู กันชนหน้าก็จะแบบมีฉีกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้ามองข้ามก็ใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้นะ ได้ยางของกู๊ดเยียร์มาเดี๋ยวนะ ขอดูปีก่อนนะครับ คันนี้ได้ยางกู๊ดเยียร์ปี 2022 นะครับนี่ ปี 2022 นะครับ ใช้งานได้อีกอย่างน้อยประมาณสัก 1 ปี นะครับนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ คันนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัว J นะครับ จะยังเป็นเบาะผ้าปกติธรรมดานะครับ แต่ที่สำคัญของเรามีกุญแจ 2 ดอกนะ เช่นเคยเลยเราไม่ใช่รถยึดนะฮะกุญแจ 2 ดอก แล้วก็กุญแจพวกล็อกแคลรี่บอยแล้วก็ล็อกยางอะไหล่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับรถของเราไม่ใช่รถยึดมาแน่นอนนะครับ แล้วดูภายในนะครับเบาะยังคงแบบ ดูดิเป็นเบาะผ้าที่ ยังไม่ได้โทรมเลยเห็นไหมลูกค้า เบาะผ้ายังไม่โทรมเลยเห็นไหม นะครับก่อนส่งมอบสปาโอ้โหสวยกว่านี้อีกนะ ดู โดยรวมเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็คันนี้นะครับวิ่งมาทั้งสิ้นนะครับ 148,000 กิโลเมตร รับประกันไมล์แท้ทุกคันเช่นเคยนะครับ ไมล์นะครับ140,000กับรถปี 2016 ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะฮะสมเหตุสมผลนะครับ ไม่มากไปและก็ไม่น้อยไปนะ ดู นะครับ แล้วดูภายในค่อนข้างถือว่าดูแลดีเลยกับรถปี 2016 คันนี้กับการที่วิ่งมาเกือบ 150,000 กิโลเมตรดู นะครับ รับได้ไหมสภาพนี้ ผมบอกเลยว่ารถเดิมทั้งคันมากนะฮะดู ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ เบาะตอนหลังนะฮะดู เบาะผ้าไม่มีเบาะไหนขาดนะครับตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วก็โดยสารยังคงสมบูรณ์ทุกประการดูครับ นี่และดูฝ้าหลังคานะฮะ ฝ้าหลังคาเดิมๆคลีนๆนะสวยๆสะอาดแบบนี้เลยนะถือว่าใช้งานดูแลรถอยู่บ้างนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถหน่วยงานอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ไม่ใช่เจ้าของก็จะไม่ค่อยดูแลรถกันนะแต่กับคันนี้ผมบอกเลยว่า ถือว่าดูแลดีนะครับถือว่าดูแลดีโดยปกตินะครับ โดยส่วนใหญ่รถหมดสัญญาเช่าผมดูเลยตรงนี้คือจะแบบเป็นคราบเหลืองมาเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยดูแลกันแล้วก็ สิ่งสกปรกเวลาจับเวลาขึ้น ส่วนใหญ่ตรงนี้เลย นะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าน้อยซึ่งก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่อีกนะครับซึ่งสวยกว่านี้นะครับและเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็โครงสร้างรถเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ปี 2016 ดูสภาพห้องเครื่องแล้วก่อนส่งมอบภายในนะครับห้องเครื่องเราสปาให้ใหม่ทั้งหมดถือว่าแห้งๆแบบลีนๆแบบนี้เลยไม่มีสนิมนะ ลองดูดีๆนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับดูแก้มกันนะ แก้ม แบบนี้เลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะเห็นไหมคานนะครับ คานยังเป็นคานด้านอยู่นะครับคานด้านเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตสีดำเห็นไหม หัวน็อตสีดำ แล้วก็นี่ดูครับ แล้วก็ดู แก้มฝั่งซ้ายเดิมนะแบบนี้นะครับฝากระโปรง เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูโดยรวมกันครับว่าสภาพ รถคันนี้เป็นยังไงแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องราคาว่าน่าซื้อน่าใช้กันมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโดยรวมของรถคันนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมดูรถนะครับคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับแล้วก็บอดี้นะครับในส่วนของจุดน็อตจุดยึดจุดเชื่อมเม็ดอาร์คต่างๆยังคงเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น Toyota Revo 2.4J นะครับตัวเริ่มต้นนะครับเป็น4ประตูปี 2016 นะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้มากโดยเฉพาะกับราคานี้ครับ 279,000 นะครับราคานี้ซื้อสดรวมแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เต็มเลยนะครับด้วยความที่เราตั้งราคาค่อนข้างที่จะถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับราคานี้นะครับ ค่าจัดค่าโอนเราไม่เก็บนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 5,000 กว่านะครับ 5,000 ถ้วนๆแล้วก็ 5,000 หน่อยๆขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครนะครับอยากจะมาดูรถตัวจริงอยากมาทดลองขับสามารถมาดูได้ที่สาขาบางนาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าพร้อมจำหน่ายมีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนอกนั้นติดจองหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่ดูมาจนจบคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับจะขอบพระคุณไปยิ่งกว่านี้นะหากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันนะเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ มันเป็นกำลังใจให้กับทางผมจะได้แบบมีนะครับเรี่ยวแรงในการมาทำคลิปวิดีโอแบบรายคันแบบนี้ต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับย้ำนะครับใครที่ดูแล้วนะครับยังไม่ได้มีแผนที่จะออกในช่วงนี้นะครับ ก็ติดตามกันไว้แล้วก็ใครนะที่มีเพื่อนที่กำลังอยากจะได้รถมือสองรถหมดสัญญาเช่าไว้ใช้งานสักคันฝากแชร์ลิงก์วิดีโอนี้ให้เขาด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนแนะนำนะครับบอกต่อของเรามีค่าแนะนำให้นะครับขอบพระคุณมากครับ